ของการแข่งขันในวันแรกขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาในรายการที่หนึ่งศูนย์เจ็ดฟรีสไตล์สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายรอบชิงชนะเลิศ ลู่ที่หนึ่งทีมกุมหาสารคาม ธนกรนามบุตรีณัฐชัยไทยทศภานิติชัยยามาสกิและสลาวุธพายุที ลู่ที่สองทีมจังหวัดชลบุรี วัชรวิทย์จันทรุง พกนัทเป็นธรรมปริพันธ์พิมพ์แปรและกิตเมธชมดี ลู่ที่สามทีมจังหวัดเชียงใหม่ ธนพรแก้วเกตอนุภาพแก้วมากวงศกรแพทย์สมานและณัฐนนท์สวัสดี ลู่ที่สี่ทีมนครศรีธรรมราชพดุงชัยจันทรักษายศกรธรรมิตกุลเนวพัฒน์วงเจริญและดลวัฒน์แก้วศรียง ลู่ที่ห้าทีมกรุงเทพมหานครเกริกชัยรัตโนสถณัฐวุฒิธรรมานันตโชคต้นน้ำกันติโมและสลันกำทอง ลู่ที่หกเจ้าของสถิติกีฬาแห่งชาติทีมจังหวัดสุพรรณบุรี ชนาทิพย์บุตรเชื้อวราทิพย์จันทบุรีนพวิทย์เกรและก้าวนักพาณิชย์ ลู่ที่เจ็ดทีมจังหวัดภูเก็ตธนัทเรือนศรีพิชาภพพลเพชรกันวัฒนทรัพย์เจริญและธนพัฒน์แข่งขัน และลูกที่แปดทีมจังหวัดระยองโสพลวิทย์รุ่งเรืองณัฐวุฒิจันทร์ปทุมณภัทรชุมยังกันนพลวิทยาเศรษฐกุล ฟรีสไตล์สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายสถิติประเทศไทยทำเวลาสามนาทียี่สิบเอ็ดจุดหกเก้าวินาที สถิติกีฬาแห่งชาติทำไว้โดยทีมจังหวัดสุพรรณบุรีทำเวลาสามนาทียี่สิบเก้าจุดห้าหกวินาที ฟรีสไตล์สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายรอบชิงชนะเลิศ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับผลเวลาบนสกอร์บอร์ดอย่างไม่เป็นทางการคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาในลู่ที่ห้าทีมกรุงเทพมหานครที่สร้างสถิติใหม่ของการแข่งขันฟรีสไตล์สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายด้วยเวลาสามนาทียี่สิบเก้าจุดสามหนึ่งวินาทีขอเสียงปรบมือให้กับทีมกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้จะเป็นพิธีการมอบเหรียญรางวัลให้แก่นักกีฬาที่ได้รับชัยชนะจากการแข่งขันในรายการที่สองศูนย์เจ็ดผลัดฟรีสไตล์สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายเพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬาที่ได้รับชัยชนะคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอเรียนเชิญคุณโชติวิทย์ธรรมสุจิตเลขาธิการสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยได้ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัลและเกียรติบัตรและขอเรียนเชิญคุณเอกวัฒน์นิเทียมหัวหน้าคณะนักกีฬาว่ายน้ำกรุงเทพมหานครได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการมอบเหรียญรางวัลให้แก่นักกีฬาที่รับชัยชนะในรายการที่หนึ่งศูนย์เจ็ด ผลัดฟรีสไตล์สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชาย เหรียญทองแดงได้แก่ทีมจังหวัดสุพรรณบุรีทำเวลาสามนาทีสามสิบห้าจุดห้าหกวินาที ชนาทิพย์สืบเชื้อ นราธิปจันทบุรี นพวิทย์เก และก้าวนักพาณิชย์ เหรียญเงินได้แก่ทีมจังหวัดเชียงใหม่ทำเวลาสามนาทียี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้าวินาที ธนพรแก้วเกต กิตมาศแก้วมาก พงศกรแพทย์สมาน และณัฐนนท์สวัสดี เหรียญทองได้แก่ทีมกรุงเทพมหานครทำเวลาสามนาทียี่สิบเก้าจุดสามหนึ่งวินาทีซึ่งเป็นสถิติใหม่ของการแข่งขันผลัดฟรีสไตล์ สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชาย เกริกชัยรัตโนสก ลัทวิทย์ธรรมนันตโชติ ต้นน้ำกันติมูล และสลันกำทอง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมยืนขึ้นเพื่อเป็นเกียรติในพิธีเชิญธงให้แก่จังหวัดที่ได้รับชัยชนะค่ะ เพื่อเป็นเกียรติและกำลังใจให้กับนักกีฬาที่ได้รับชัยชนะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาอีกสักครั้งค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะพิธีการมอบเหรียญรางวัลได้เสร็จสิ้นลงแล้ว คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณ คุณโชติวิทย์ธรรมสุจิต เลขาธิการสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทย และคุณเอกวัฒน์ลี้เทียน หัวหน้าคณะนักกีฬาว่ายน้ำกรุงเทพมหานคร ที่ท่านได้ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัล เกียรติบัตรและของที่ระลึกขอขอบพระคุณค่ะ